บรรยากาศ ทางไปช่องตาอูครับพี่น้อง ตอนนี้ผมอยู่ตลาดนัดชุมชน บ้านเจริญหรือว่าบ้านหนองแสงเจริญพัฒนาครับตำบลโพนงามอำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับด้านหน้าเฮาครับทางไปช่องตาอูครับมีป้ายสีฟ้าอยู่ครับ ช่องตาอูบางคนมันกำลังขึ้นไปครับ บางคนกำลังลงมากลับบ้านแล้วสิกลับบ้านแล้ว บางคนก็มาฮอดนี่บ่ขึ้นไปช่องตาอูครับ มาเลาะหาซื้อ ของป่า อาหารพื้นบ้าน ช่วยกันอุดหนุนพี่น้องบ้านเฮาครับ ราคาบ่แพงราคาถูกๆห้าบาทสิบบาทก็มีขาย ทางที่เฮ็ดหยังล่ะนี่ โอ้นี่เพิ่นม่วนกับซื้อหยังล่ะครับนี่
เอ้ยซื้อผัก
โอ้ผัก ยอดผักบวบ
เออ
ผักปลอดสารพิษ
เขาก็อยากคือกันเนาะ
อันนี้จักบาทละแม่ครับนี่
มันละสิบค่ะ
บาทละสิบ
แม่นอยู่ค่ะ
โอ้ร้อยหนึ่งได้บักหลาย
โอ้ร้อยห้าสิบ
ครับสินค้าราคาถูก กรุงเทพมัดเศร้าสามสิบไปแล้วสำนัน
ไปไปไปเก็บอีก
บักฮงก็มีครับ
กระจอก
บักฮงเครื่องต้มยำบักแตง มีทุกอย่าง มื้อนี้ผมมีเฮ็ดขายนะครับเนาะ บุกต้นบุกครับ บักเฮ็ดต้นคาอ่อน เฮ็ดขายดีแห้งว่าติ มื้อนี้รู้สึกว่าคึกคักแน่นอนมื้อนี้เนาะแม่เนาะ
โจทย์ค่ะ
มื้อนี้คึกคักแน่จักหน่อยครับ อันนี้ยอดบัวด้วยนี่ บักฮงต้นบุกอีลอ อีลอบอก อีลอกับต้นบุกอันเดียวกันน่ะเนาะ มีเห็ดอยู่น้อยเดียว
หกโลสิบเอ็ดหาเบิ่งแม่จะยืนบ่แม่บ่ได้มา
นี่ครับ อันนี้ครึ่งโลบอกย่ายนี่ครับ
แม่น
ครึ่งโลโลจะบาทเดี๋ยวนี้เฮ็ดอันนี้เฮ็ดละโงกนี่
สามร้อย
โลสามร้อยครึ่งโลร้อยห้าสิบบาท งามครับ ท่านได้ล่าง ราคาขายหอยอยู่ถุงเดียว หัวปีผักเกษตรมกอย่างละครับนี่ มกหน่อไม้ครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งกระปูหินพี่น้อง กระปู นี่ครับ ปูหินใครบ่เคยเห็น
ปูอีหยังแหละหั่น
ปูขนจ้า
ถาดจักบาทครับนี่
ถาดละร้อยจ้า
ถาดละร้อย
ถาดใหญ่สองร้อย
อันนี้โลนึงบ่ถาดใหญ่นี่
ปูขน
โลละสองร้อยครับ หน้าหนาวปูขน
เอาเลยหนึ่งชามี ก่อน ทำไมไพ่ตรง แซ่บบอกว่ามีผู้ถามอยู่จักว่าอัน
อ้าวใครอยากได้หวยมาเด้อครับ
จ้า
เลือกน้ำยายเพิ่นถือรางวัลที่หนึ่ง
จ้ากล้องไหนกันล่ะค่ะ
บุณฑริกบัวขาวครับ ช่องบุณฑริกเข้าครับโอ้เห็ดปวกพอแล้วเห็ดปวก กำลังมีเห็ดปวก เห็ดปวก นี่ครึ่งโลบ่ครับ
ครับ
ครึ่งโลจักบาท
สองร้อยครับ
ครึ่งโลสองร้อยโลละสี่ร้อยบาท โอ้บรรยากาศคึกคัก
โฆษณาให้แม่นำแน่ลูก
เนาะ เอามาหาเลือกซื้อเลือกหาเอาครับ
จ้าจ้าจ้า
มาเลขใดโตใดแม่เพิ่นมาขายอยู่นี่บ่ปกติแม่ขายอยู่ไส
ที่นี่ละค่ะ
ที่นี่แล้วเนาะ
จ้าจ้า
มาสองตู้แวะมาอุดหนุนเพิ่นได้ครับ
ได้กระดาษ
กล้วยทอด แตนขายหยังล่ะ
ขายกาแฟจ้า แล้วก็ชาเย็นชาเขียวจ้า
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าก็มีจ้า
เงินเบิดล่ะ ติดก่อนเนี่ยบ่
ได้ได้ได้
เดี๋ยวเอาเงินถ้าไปอย่าลืมเอาเงินเด้อ
โอเค
แล้วแวะไปหาก็ได้
เอาน้ำเปล่าเนี่ยกี่ขวดมีเย็นๆสองขวด
น้ำเปล่า ขวดหนึ่ง
โอเค
สิบบาทบ่
จ้า
ไปส่องดูเบิดเงิน บ่ใส่ถุงบ่ใส่ถุง
มา ตลอด
นี่ครับพี่น้องเป็นยูทูบเบอร์ก็ยังมาขอน้ำเขากินอยู่ <laughs> รอดเบาดอก
อยากจะบอก
ได้เงินไปส่องตะอูร้อยหนึ่ง ซื้ออะโวคาโดบดไปเบิดไป เจ็ดสิบห้าบาทสองโล อีกสามบาทนางวินเหลือเงินกับบาทห้าบาท ผมมีเงินซื้อน้ำครับ